ว่า
ว่า
จริงๆเลมติดใจอยู่นะ
ติดใจเรื่อง ไหนครับ
เลมว่าจริงๆแล้วตีมไม่ได้ตั้งใจจะกลับมาหรอก
อ้าว ทำไมครับ
วันนั้นตีฟจะมาขอโทษ
เข้ามาขอโทษด้วย
ใช่ตีฟจะมาขอโทษเฉยๆแต่จังหวะมันไหลไปได้ตีฟก็เลยแบบเอองั้นกลับมาเลยแล้วกันอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่ได้ไหล ทำไมคิดงั้นครับ
เพราะว่าเลมยังสงสัยอยู่ว่าทำไมตีฟถึงกลับมา
ถ้าวันนั้น อะไรที่สงสัยบางทีไม่ต้องตามหาคำตอบก็ได้ เหนื่อย
โหยิ่งอยากรู้เลยเพราะว่าตีฟไม่รู้คำตอบชัวร์ในการที่ตีฟถามเอ้ยพูดแบบเนี้ย
ก็ตอบไปแล้วว่ามันเป็นเพราะฮักก็ฟังไหมเนี่ยมันคำเดียวมันไม่พอหรอ
ก็ตีฟเกลียดอุ้ยเมื่อกี้ดุเหรอว่าฟังไหมเนี่ยดุเหรอ
ไม่ ไม่ก็ถามว่าตอนนั้นฟังไหมอ้าวก็บอกว่าชอบคนดุๆไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนก็เป็นคนพูดเองนี่ให้ดุเล็มนี่ถูกไหมอ้าวนี่ทำตามทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ตีฟ ไม่ต้องไม่ต้องอย่ามาทะเลน
อ้าวพอทำก็บอก challenge พอไม่ทำก็บอกทำไมไม่ดุเล็มเลยอันเนี้ย
เออเลมเป็นของเลมแบบเนี้ยทำไมมีปัญหาไหม
จะให้เป็นของสตีฟเหรออันนี้จะเล่นมุกป่ะหรือว่าอะไร
ไม่ได้จะเล่นมุกอะไรทางนั้นแหละ
อ้าว อยู่ดีใครจะรู้อยู่ดีก็พูดขึ้นมา
มีปัญหาอะไรกับเลมปะ
ไม่มีใครจะไปมีด้วยอ่ะโหถือไม้ลงมาอย่างเดียวเลย
เขียนปะ
นี่มีคนดูดวงไพ่ยิปซีดูไหมครับอยากดูดวงไม่ใช่เหรอ อย่าอย่าเดี๋ยวจมน้ำ
จมน้ำอะไรไม่จมหรอก เพราะว่าเลมเป็นคนดีแต่ตีฟแบบไม่แน่ตีฟอาจจะจมเพราะเป็นคนชั่ว
ที่ว่ายน้ำเป็น
มนจับปงปง
ต้องเป็นห่วงถึงขนาดมาทำข้าวให้กันกินก็ได้
ทำกินเอง
ก็ซีเรียสได้
เลมทำกินเองตีฟ
น่าทิพรู้ ไม่มีคำถามแล้วใช่ไหม
คำถามนั้นตีฟยังไม่ตอบเลย
ก็ตอบไปแล้วไงคำเดียวไงตอบไปตั้งแต่วันนั้นแล้วไง วันนั้นก็ตอบครบทุกคำถามนะ
อิ่มเหรอทุกคน สั่งชานมไข่มุกมากิน แต่ว่าไข่มุกไม่อร่อยเลยอะ
มีอีกไหมมีปริศนาค้างไหม
สั่งแบบแก้วใหญ่เลยเพราะอยากกิน
ติ๊บอยากตอบถูก10 ข้อแล้วได้ตังค์อ่ะ มีไหม
มันไม่มีข้อไหนที่ติ๊บตอบถูก
อ้าว ติ๊บก็อยู่ขั้นหนึ่งอยู่เลยเหรอเนี่ย
แต่ติ๊บอะ
งั้นมีคำถามต่อไปไหม
ติดเนียนเก่งเนาะ เคยบอกแล้วนะว่าแบบว่าอยู่ใกล้อะ เนียนตลอด
ไม่ติ๊บกดเรียมจมน้ำมันเนี่ย แล้วถ้าสมมติว่าเรียมจมน้ำไปใครจะช่วยทัน
เล็มดูแลตัวเองได้
เออเขาพูดเขา
ติ๊บไม่ต้องถามหรอกว่าใครจะช่วยทันวันนั้นที่ติ๊บเดินออกจากงานบ้านไปมันก็ไม่มีใครจะมาคอยช่วยเล็มอยู่แล้วไม่ต้องพูด
แม่เคยบอกว่าผู้หญิงที่บอกว่าดูแล รัวรัวมากเลยรัวมากเลย แม่เคยบอกไว้ผู้หญิงที่บอกว่าดูแลตัวเองได้เขาอยากให้เราดูแล
ก็อยากให้ดูแลแต่เดินออกไปแล้วไม่ต้องมาดูแลแล้วดูแลตัวเองแล้วไม่ต้อง
สุดท้ายคนที่บอกดูแลตัวเองได้ก็มีแต่ให้คนอื่นดูแลตลอดแหละ เอานะติ๊บเข้าใจ
เข้าใจอะไร
ติ๊บรู้ เข้าใจว่าอยากมีคนดูแล
เล็มดูแลตัวเองได้ไม่ต้อง
ติ๊บรู้
ติ๊บไม่รู้
ว่าต้อง ติ๊บรู้ว่าต้องรู้ตลอดอะ
แต่ถ้ารู้ว่าตัวเองจะเดินออกไปจะทำงานจะมาขอมันเพื่อ
ก็รู้ว่าตัวเองจะเดินกลับมาไง
ไม่อันนี้ติ๊บไม่รู้มันไหล
มันไม่ได้ไหลครับไม่ได้ง่วงขนาดนั้น
อย่าตลก นู่นๆไปตลกตรงนู้นเลย
ไม่ได้ไหลครับมีแต่พี่หลงนั่นแหละที่ไหลจำไว้ครับ
ไปตลกตรงนู้นขอร้องล่ะ
จริงครับมีแต่พี่หลงกับพี่กวีนเท่านั้นนะที่ไหลติ๊บไม่ได้ไหลครับ งงยังครับงงยังงงยัง
ทำไม
ถามดู เดี๋ยวก็จะนอนอีก
ถามทำไม
ก็ถามอยู่ครับว่าง่วงไหม
ถามทำไมถามตัวเองเถอะเป็นเด็กอนามัยนี่
มนจับปงปง
ติ๊บไม่ได้เป็นเด็กอนามัยตอนนั้นติ๊บป่วยหมอบอกให้นอนไวหน่อย
เลมก็ป่วยทำงานหนักเกินไปเลยต้องการการพักผ่อน
หมอบอกเหรอ
ใช่หมอบอกเลมก็เคยเป็นหมอมานี่เลมรู้
หมอบอก อ๋อ น่าคิด แต่หมอได้บอกไหมเขาบอกว่าให้นอนวันละ8 ถึง 9 ชั่วโมงพอนะ หมอเคยพูดไหม อันนี้จิ๊บอยากรู้เฉยๆอะ ว่ามันจริงไหม
อยากรู้ว่า
ว่าเขาไว้นอนวันละ8 ถึง 9 ชั่วโมงพอ เราเคยเป็นหมอนี่
ใช่
จิ๊บน่าจะ จิ๊บว่านอนพอดีนะจิ๊บก็นอนแค่วันละ8วันละ9อ่ะจิ๊บไม่เคยนอน14 15 16 7มันก็มีบ้างอะถึงจะนอนแบบนั้นอะแต่ก็น้อย
แต่เลมก็น้อยนะแบบนั้นเลมก็นอนวันละ6 ถึง
ไม่บ่อย ใช่เหรอ
8 ชั่วโมงใช่
ดีแล้วดีแล้วครับดีแล้ว
ยกเว้นตอนป่วยอาจจะมีบ้าง ต้องหาหมอพิเศษดูแลแล้วมั้งเนี่ย
เป็นหมอนะ
เออ หึ
ที่เป็นหมอเรียนจบหมอมา
ไม่น่าใช่
เอาจริงๆจิ๊บจบหมอมาเหมือนกัน
เดี๋ยวเลี้ยงฉลามเสร็จไปโรงพยาบาลหาหมอประจำตัวดีกว่ามั้ง
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้หญิงมันเป็นหมอเฉพาะทางครับ
รู้ได้ไงผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นพยาบาล
ดูแลได้ยังป่วยไม่หนัก อย่าไปหาหมอเลยครับเปลืองตังค์
หมออาจจะดูแลฟรีก็ได้
เหมือนที่เรียนดูแลติ๊บมาตลอดเลยเหรอ น่ารักที่สุด
ไม่
เป็นหมอยังไงก็เป็นหมอตั้งแต่วันแรกน่ารักมาก เขินอะ
ใครจะไปเหมือนตีฟล่ะ
ทำไมเหรอ
ภารกิจมาตั้งแต่วันแรกไงใช่ไหมก่อนหน้าเนี่ย เสมอต้นเสมอปลายสุด
โอ้เสียงปลาฉลามดังมากเลยเว้ยปลาฉลามเล่นน้ำดังจัง
ๆ
ว่าไงนะครับเมื่อกี้ขออีกรอบได้ไหม เสียงปลามันตึดึงตึดึงตึดึงพอดีให้อาหารอะ
งั้นเราหยุดบทสนทนาไว้เท่านี้เถอะเสียงปลาฉลามมารบกวนเลมจะเงียบละ
ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีภารกิจ ทำด้วยความฮัก เคยได้ยินไหม
เคยอยากผลักใครตกน้ำเพราะ อยู่ๆเลมก็แบบอยากเป็นคนไม่ดีอะ
เช่นคนไม่ดีของเรมคือยังไง
อยากผลักคนตกน้ำอะ
คนไหนก่อนดีอะ ซ้ายหรือขวา
คนใกล้ๆนั่นแหละ
นี่เหรอซ้ายมือเหรอ เดี๋ยวเขาก็นั่งอยู่เฉยๆนะจะทำเขาจริงเหรอ
ขวามือขวามือ
ขวามือ ขวามือนี่มันเล็บหรือไลท์อะ เล็บได้แต่อังกฤษอะ
ขวามือก็คือไลท์ไง
อ๋อเล็บ
ไลท์แล้วไลท์ก็แปลว่าใช่ด้วย
ไลท์ก็แปลว่าชอบ อ๋อ
แปลว่าใช่
ก็ครูตอนเด็กครูบอกว่าไลท์แปลว่าชอบอะ
ยกตัวอย่างเช่น you are the right person อันนี้แปลว่าคุณคือคนที่ใช่
คุณคือคนที่ช่อยโอ้ยนี่ฉลาดนะ ตอบได้มีอีกไหมขอทายขอตอบคำถามต่อ
เสียงปลาฉลามดังไม่พูดละขี้เกียจพูด
เอ้าเรื่องที่ให้พูดเนี่ยจะได้ตอบติ๊บก็เรียนอังกฤษมาเหมือนกันติ๊บก็ได้อยู่ 3ปีอะที่เรียนมา
ติ๊บลองพูดคนเดียวดูบ้างสิช่วงนี้เห็นพูดเก่งนะช่วงนี้เห็นพูดเยอะนี่
ไม่เอาติ๊บพูดคนเดียวไม่ได้ติ๊บไม่ได้เป็นคนบ้า
พูดได้เล็มลองเงียบแบบ
ไม่เอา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 อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ เหนื่อยแล้วเหรอ นั่นแหละเขาบอกว่าคนที่ ค่อนข้างจะ เริ่มโตแล้วอ่ะจะเหนื่อยง่าย แค่แบบบางทีที่เราพูดมันก็จะเหนื่อยละแต่ถ้าติ๊บยังเด็กอยู่อะมันก็พูดได้เรื่อยๆอ่ะ ให้ติ๊บนั่งพูดเดี๋ยว2 ชั่วโมงติ๊บพูดได้เลย มันเหนื่อยใช่ไหมล่ะ
ทุกคนคุยเป็นเพื่อนติ๊บไปก่อนนะเล็มไปเข้าน้ำแป๊บนึง
เข้าใจ
ปล่อยให้ติ๊บพูดคนเดียว
มันหายใจไม่ทันนะดิ หรือไม่มันก็ฟึดฟัดอยู่อะจังหวะโมโหอยากต่อยหน้าคนอะ ถูกไหมล่ะ จริงๆแล้วที่ไม่พูดอะคือหลับ เพราะการที่เล็มตื่น4 โมงมันก็ไม่ใช่เล็มแล้ว ติ๊บรู้มาตลอดอะ ใครเข้าสิงเล็ม คายเล็มออกมาเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ อ้าปาก คายเล็มออกมาซะ ยังอีกเหรอ คายแฟนติ๊บขึ้นมาเดี๋ยวนี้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  หลับเหรอ ตื่นได้แล้วฮัลโหล ตื่นได้แล้ว เร็ว หลับหรือเปล่านะ ยังไงก็หลับ อ่ะงั้นเมื่อหลับแล้วก็ฝันดีนะ ไว้ตื่นมาแล้วค่อยคุยกันก็ได้ พอใจติพอใจติพอใจ
ทำไมอ่ะตีฟ
อ้าวไม่หลับเหรอ นึกว่าหลับแล้ว
โอ้ยตีฟทำไมตีฟไม่เตือนว่าฉลามเล็มตายหมดเลย
ถ้าติ๊บเตือนกว่านี้ก็คือติ๊บตะโกนแล้วเอาตรงๆอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยงด้วยกันใหม่ได้
ปลาฉลามเล็มตาย เมื่อกี้เนียนนะเมื่อกี้
เนี่ยเลยเหรอ
เนียนนะเมื่อกี้
ว่าไงครับ อ่านแบบไม่เนียนก็ได้ ยืนตรงๆยืนตรงๆ
ไม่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 อย่าตลกเลี้ยงฉลาม เอลิซิโอเค
มีแดดร้อนอ่ะ
แดดอะไรไม่เห็นจะมีแดดเดี๋ยวมันจะมืดอยู่แล้ว
แดดมันร้อนแดดมันแรงครับขอหลบแป๊บ
ว่าแต่เมื่อกี้ติ๊พูดอะไรบ้าง
ว่าไงนะครับ เล็มหลับเล็มไม่รู้หรอก
เมื่อกี้ติ๊พูดอะไรบ้าง
เล็มหลับเล็มไม่รู้หรอกว่าตีพูดอะไรไปบ้าง ตีพูดความในใจทั้งหมดที่มีให้เล็มไปอะ แต่เล็มคงไม่ได้ยินหรอกเพราะเล็มหลับ
หมายถึงด่าเลมเหรอ
ด่าเลย ไม่ตีไม่เคยด่าเลยเอาเป็นว่าตีพูดความในใจทั้งหมดไปแล้ว
แต่ใช้คำว่าหลุดบัฟเลยครับเรมว่ามีอยู่แล้วแหละ ฝั่งนั้นอะ แต่ฝั่งเราอะเราปามได้
ถ้าเล็มได้ยินก็คงดี แต่ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร ก็เศร้านิดหน่อย ใกล้หลับยังครับใกล้ยังใกล้ยัง
เอ๋ก่อน เอ๋เอ๋
เอ
เอ๋
เอ
สวัสดีครับ
ตา
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
แชท
แบ
แชทบ้า
ตา
เออเก่งมาก จุบจุบแชทก่อน จุบก่อน อืม บ้า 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 เอ้า ทำมันหล่น บ้าก่อน
แม่
บ้า
ตา
อืม เก่งมาก ไปนอนออกไปนอนได้
ปลาตายแล้วป่ะครับเนี่ย
จะบอกว่า ทุกครั้งที่ไม่ว่าใครเปิดห้องเข้ามาน้องมันจะวิ่งเข้ามาตลอดเลย แบบรีบวิ่งเข้าเลยอะ อิ่มว่ะทุกคน ไม่ใช่มามิ ปั่นอีกแล้วเดี๋ยวคนเชื่อจริงทีเนี้ย เอาเวลาไหนไปตั้งท้องก่อน ฮะเล็มท้องอะไร <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ท้องกับใครอะครับท้องกับแบบไฟเอ็มเหรอ ท้องกับคอมพิวเตอร์อย่างงี้ป่ะ เรื่องจุดอ่อนอะไรยังไงมันต้องปล่อยมันทำอะไรไม่ได้ครับพี่เจไดมันอยู่ที่เราเองต้องแข็ง เรารู้จุดอ่อนเรายังไงถ้าเราแข็งมันก็ทำอะไรไม่ได้
หลับกันแล้วเหรอครับ
ไม่ได้หลับครับ
จะไปรู้เห็นเงียบ
ตีฟนั่นแหละจะหลับหรือเปล่า
รู้เหรอ
เสียงง่วงมากอะ
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงใกล้แหละ ใครไม่เข้าวอลปรับ1 ล้านนะครับ ADC เห็นไหมโดนนะ เข้าวอลหรือยังครับเพื่อนโพสต์ทวิตแล้วอะ มันปรับนะ ไว้ก็โดนปรับ เสียจัดอะ
พร้อมกันแล้วใช่ไหมของเราอะ
เสียมากอะ
พร้อมเสมอครับ
เป็นหัวแก๊งก็โดนปรับ
เสียอะไรครับ
บ้านวันที่30ที่นี่
ตังค์ด้วย นี่ถ้าเป็นติ๊บที่โพสต์ทวิตกลับนะ ว่ามาตามกูเข้าเองดีอะ
ติ๊บอยู่ที่นี่ถึงกี่โมงอะ
น่าจะ2 ทุ่มกว่าๆครับวันนี้น่าจะพักไว้
โอเคครับ
แล้วเราทำอะไรต่อครับ
เต็มแล้วครับรอซ้อมครับ
จะไม่ง่วงก่อนเหรอครับกว่าจะไปถึงซ้อม
ง่วงแล้วครับเนี่ย
นอนไหม ไม่ไหวอย่าฝืนเลยครับร่างกายคนเราไม่เหมือนกันด้วย แต่ติ๊บฝืนได้อะติ๊บยังไอ้นั่นอยู่อะ วัยรุ่นอะ
อะไรวัยสรุ่นนะ
เนาะ อ๋อมันเป็นศัพท์วัยรุ่นไงไม่รู้เหรอ หลับได้ติ๊บรอได้เดี๋ยวติ๊บปลุกนอนเลยเนี่ย นอนตรงนี้แหละ แต่อย่าปล่อยน้องปลาฉลามตายนะครับสงสารน้อง
แต่ง่วงจริงเหรอเลยมันง่วงมากเลยตอนนี้ทุกคน ถ้าเลยไม่อยู่วันนี้ติ๊บก็อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ครับ ติ๊บน่าจะเข้าอีกทีวัน
ตรงนี้น่าจะปล่อย ให้อยู่คนเดียว
จันทร์ เรมไม่ทำงั้นหรอกเพราะเรมก็คิดถึงติ๊บ
รู้ได้ไง
เพราะเรมคิดถึงติ๊บไง เนาะ
รู้ได้ไงเลยอาจจะไม่คิดถึงก็ได้
เพราะว่าติ๊บอยู่ตรงนี้เรมเลยไม่คิดถึงเดี๋ยวพอติ๊บไปเรมก็คิดถึงติ๊บอยู่ดี
ให้เลมไปบ้างไหมล่ะ
ติ๊บรู้หมดอะ อย่าเพิ่งไปได้ไหม เอางี้กลับมาเป็นแฟนกันก่อนเดี๋ยวให้ไปเลยไปนอนได้เลย
ไม่
ไปพักได้เลยวันนี้พักไวหนึ่งวันเลยแบบให้พักเลย ไม่กวนตีนจะไม่กวนตีนวันหนึ่ง
เลมไม่ได้เป็นคนเดินออกไปนะ
ติ๊บก็ได้เป็นคนเดินออกไปติ๊บก็ไม่ได้เลิกเลมนี่ถูกไหมติ๊บบอกเลิกเลมหรอ
แล้วคนตีไม่น่าจะทำได้นะมันน่าจะอยู่ในสายเลือดติ๊บแล้ว การเดินจากไปมันไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดหรอกติ๊บ ประสาทปะเนี่ยชอบทำไม่ว่าเป็นอะไรเหมือนพี่เอ็ดเลย ง่วงดีๆก็ดีอยู่แล้ว เมื่อกี้ ทำให้ชวนอีกละ
จะได้หายง่วงไงมันเป็นวิธีแก้ง่วงไงหายง่วงไหมล่ะพอฉุนที
รอยังง่วงอยู่
อย่างง่วง
ยัง
นอนไหม ไม่ไหวจะฝืนครับ
เอ็นไปแล้วนะ
ติ๊บว่าใกล้ละ ไปตรงนี้ได้หรอ
ได้ไหมล่ะ
ไปตรงนี้ไม่ได้ต้องกลับไปออกบ้าน เดี๋ยวติ๊บไปอยู่ยืนในบ้านครึ่งชั่วโมงก็พอดีอะติ๊บก็หลับพอดีอะ
ชิงทองดีกว่าปะ ติ๊บเลี้ยงเสร็จยัง
เสร็จแล้ว ติ๊บเลี้ยงไป8 ตัวแล้วมั้ง
โหตั้งเยอะแน่
เอาไหม
สมน้ำหน้า
ผมไม่เคยพูดอย่างนี้เลยครับเนี่ย นี่สมน้ำหน้ากันซะแล้วดูดิ
ไม่มันเบิกรถตรงไหนนะ
ในน้ำมีน้ำครับเบิกในน้ำ
ติวเข้าไปเบิกติวขับเลย
อุ๊ย ว่ารถขึ้นแล้ว
เมื่อกี้จงใจนะ
โอ้ง่วงแล้วไม่ขับแล้วรถ ไม่ขับแล้วรถดูดิ หลับอย่างเดียว ไม่ทำอะไร
รัดเข็มขัด อย่าบ่น จะไปชิงธงทันไหมเนี่ย
ทันครับทันทันทัน
ทำไมขับรถต้อง mark map ด้วยติ๊บ
จำทางไม่ได้อะ
เอา mark ออก
จิ๊บก็เลยมีให้เลมมาช่วยจำ
โอ้โหขับรถอย่างนี้
เอาออกแล้วครับ
โห
เอาออกแล้วไปไงอ่ะ
จำทางไม่ได้หรอแล้วว่าติ๊บจำได้
จิ๊บเอาความจำทั้งหมดที่มีประจำแต่เรื่องของเลมแล้วเลมเลยไม่เหลือความจำประจำอย่างอื่นแล้ว เมมน้อยอ่ะ
โคตรโม้ ทำไมติ๊บไม่เลี้ยวขวา ชิงธงไม่ได้อยู่ริมทะเลหรอ
ตรงนี้ก็เลี้ยวได้ครับถูกไหม